การทดลองไอศครีมหวานเย็น
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำไอศกรีมกัน ไอติม้
โอ ยเยี่ยมเลยครับ
น้องแพทอยากทานไอติมอะไรครับ
เอาวานิลาแล้วกันครับ
วานิลาได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้นี่ไอติมช็อกโกแลตนะครับ
เอ้าพี่เมียคุณบอกว่าเอาวานิลาไม่ใช่เหรอครับ
บ้านพี่มีแต่ช็อกโกแลตนะครับ
เอ้าไม่เป็นไรครับกินได้หมดแหละ
โอเค อันดับแรกครับเราก็จะนี่ครับเปิดเครื่องปั่นออกมา
ได้เลย
นี่ แล้วเราก็ตักน้ำแข็งลงไป
ตักลงไปเลยครับแล้วก็ เทนมช็อกโกแลตตามไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับนี่ นิดนึงนะครับน้องแพทใส่นมข้นครับ
ได้ค่ะ
ใส่ไปนิดหนึ่ง
นิดเดียว
ถ้าใส่มากเดี๋ยวมันจะหวานนะครับ ใส่ โอเคพอ เสร็จแล้วก็
ปิดฝา
ปิด นี่นะครับ
ปิดที่แน่นนะครับไม่งั้นมันจะกระจายเต็มบ้านพี่โยกเยกเลย
ครับ นี่ครับพอปิดแล้วเราก็จะเริ่มปั่นแล้ว
ขั้นตอนนี้ก็ปั่นส่วนผสมจนน้ำแข็งละเอียดดูไปดูมาน่าทานจริงๆ
ได้แล้วใช่ไหมครับเราก็เอาถุง พลาสติกแบบที่แบบปิดได้อย่างนี้ออกมานะครับ
โอเคครับ
ไม่ติดถือไว้ครับ
ได้เลย
เยอะๆแล้วตอนนี้ นะ นี่
เทลงไปเลยครับ
อุ้ย หอมจัง
โอ้โห
เสร็จแล้วนะครับอุ้ยอุ้ยเลอะเลอะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย โอเค
เราก็
ขั้นตอนต่อไปทำยังไงครับเนี่ย
นะครับแล้วเราก็มาปิด ให้สนิทอย่างนี้ครับ
โอเคครับ
แล้วถือไว้ครับ
แหมดีเลยครับสวย
แล้ว มือพี่ก็จะ
พี่ระวังครับ
พี่โดนบ่อยครับพี่ชินแล้วครับ พี่จะเอาน้ำแข็งนะครับ ใส่ใน
ตักใส่เข้าไปใช่ไหมครับ
ใส่อย่างนี้นะครับ อีก
ใส่ครับใส่ให้หมดเลย
หมดแล้ว ทีนี้เราก็
ต่อมาแล้วก็โรยเกลือลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอแล้วครับ
โอเคพอแล้วครับถือเล็กน้อยครับ
วางปริมาณนี้เลยครับ
ใส่ต้องวางแบบประมาณนี้นะครับ เอาน้ำใส่เลยครับ
ได้ครับ
นี่ครับใส่นิดนึงใส่นิดนึง
ต้องใส่สักนิดนึงนะ
ถึงเวลาที่เราจะต้อง
เค้ก
เขย่าโลกกันแล้ว
พอถึงขั้นตอนนี้นะครับน้องๆควรหยิบถุงมือมาใส่ด้วยเพราะน้ำในถุงจะเย็นมากขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรมากเพียงแค่เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็เขย่าเท่านั้น และเมื่อเราเขย่าเสร็จก็ไปดูผลกันเลย
อุ้ย
ขอดูบ้างครับ
เขย่าจนเหนื่อยแล้วเนี่ยขอดูกันหน่อยไหม ขอดูหน่อยดีกว่าไหม
ไหน
นี่แล้วว่า
ตรงนี้
อุ้ย มันแข็งตัวขึ้นกว่าเดิมแล้วเนี่ย กินเลยดีกว่าไหม
ดีครับ
และคราวนี้นมช็อกโกแลตแข็งตัวกลายเป็นไอศครีมได้นั่นก็เป็นเพราะว่าน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งหรือไอศครีมได้ต้องทำให้อุณหภูมิลดลงโดยต้องใช้เกลือซึ่งมีคุณสมบัติดูดความร้อนจากน้ำได้และเมื่อใช้อัตราส่วนน้ำแข็ง3ส่วนต่อเกลือ1ส่วนจะทำให้อุณหภูมิติดลบและเมื่อเขย่าถุงนมช็อกโกแลตนานๆก็จะทำให้นมได้รับความเย็นและอุณหภูมิลดลงจนเกิดการแข็งตัวกลายเป็นไอศครีมช็อกโกแลตแสนอร่อยได้นั่นเอง
น่ากินจังเลยนะคะ
กินเลยนะกินเลยนะ
อร่อยมากเลยครับ ที่สำคัญเนี่ยเกลือไม่เข้าไปข้างในด้วย
ครับได้ครับอร่อยครับ
อร่อยอย่างนี้กลับบ้านไปนะเขาจะให้คุณแม่มาทำรสวานิลารสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่รสมะนาวแล้วก็อีกเยอะแยะเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวอ้วนนะครับ
จริงเหรอไม่อ้วนหรอกแต่อร่อยจริงนะ
กินหลาย